สวัสดีครับผมผมจรูญเงาลาครับผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครพนมครับ
และดิฉันประเพียรแย้มจันทึกพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ
ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าช่วงนี้กำลังเป็นข่าวนะทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะการแพร่ระบาดนะของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในส่วนของเรือนจำนะฮะสถิติเบื้องต้นนะครับที่เรา รับทราบทั่วกันนะฮะก็มีอยู่ประมาณในทั่วประเทศประมาณหมื่นต้นๆแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะในส่วนรายละเอียดของกลางนครพนมเราเนี่ยนะจะนำเสนอพี่น้องเพื่อให้ได้รับทราบนะฮะเพื่อ ท่านจะไม่ได้เป็นห่วงนะบุตรหลานที่อยู่ภายในนะแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับผม ขอเรียนนะครับบทบาทหน้าที่ภารกิจของในส่วนของเรือนจำคร่าวๆสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ จริงๆนะครับเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศเนี่ยนะครับเรามีภารกิจหลักๆอยู่สองอย่างนะฮะดังนี้นะครับคือส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของควบคุมนะผู้ต้องขังนะตามคำสั่งศาลนะครับหรือตามคำสั่งของผู้มีอำนาจตามกฎหมายนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ขังนะครับให้กลับตนเป็นคนดีสามารถอยู่ร่วมกับสังคมภายนอกได้โดยปกติสุขหลังจากที่ปล่อยพ้นโทษออกไปนะฮะอีกภารกิจหนึ่งที่ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับคือการจัดสวัสดิการการให้การสงเคราะห์นะครับผู้ขังที่ยากจนผู้ขังที่ ไม่มีนะก็ขอรับการสงเคราะห์นะในส่วนนี้เราก็จะประสานทางหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้การดำเนินชีวิตนะครับของพี่น้องผู้ขังนะที่เป็นกลุ่มยากจนเนี่ยเมื่อกลับสู่สังคม นะครับก็สามารถที่จะอยู่กับสังคมภายนอกได้โดยปกติสุขครับ ภารกิจนะครับภาพรวมนะที่ผ่านมานะครับเรือนจำกลางนครพนมเรานะปัจจุบันนี้นะครับมีพี่น้องผู้ขังนะครับที่อยู่ภายในเรือนจำเนี่ยนะครับ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะยอดณวันนี้นะครับคดีหลักนะครับที่สูงสุดก็จะเป็นความผิดเกี่ยวกับพรบยาเสพติดนะครับก็มีประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะรองลงไปก็จะมีความผิดต่อชีวิตทรัพย์สินความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ความผิดเกี่ยวกับชีวิตซึ่งรวมกันแล้วก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ สำหรับสภาพความเป็นอยู่นะครับทุกที่นะครับปัจจุบันนี้เราก็มีการดำเนินการนะครับจัดสวัสดิการในส่วนหลายๆอย่างนะฮะซึ่งพี่น้องผู้ขังนะฮะก็ถือว่าเป็นคนพลั้งพลาด ที่เข้าไปอยู่ภายในนะครับเมื่อเข้าไปอยู่ภายในนะครับเขาก็ได้รับการปฏิบัติก็เหมือนกับ ประชาชนคนหนึ่งนะฮะในส่วนที่รัฐที่จะช่วยเหลือได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลนะฮะสภาพความเป็นอยู่ปัจจัยสี่เนี่ยต้องมีนะครับถ้า พี่น้องนะผ่านไปผ่านมาหรือบางท่านนะฮะเคยได้เข้าไป เยี่ยมนะในส่วนของเรือนจำก็จะเห็นว่าสภาพเรือนจำเราทุกวันนี้ไม่เฉพาะที่เรือนจำกลางนครพนมนะทั่วประเทศนะครับเรามีมาตรฐานที่ดีขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะนะถ้าสมัยก่อนนี่ถ้าพูดถึงเรือนจำนี่ แค่เดินผ่านนะ <laughs> บางคนก็ไม่อยากมองนะแต่ทุกวันนี้นะครับเรือนจำเราเราเราได้ปรับปรุงยังไงก็ถ้า โควิดหายนะฮะคงคิดว่าคงอีกไม่นานนะครับก็ถ้าท่านมีโอกาสนะครับก็เชิญนะครับแวะแวะชมแวะเยี่ยมซึ่งมี กิจกรรมในหลายๆส่วนนะที่จะให้ พี่น้องได้ได้แวะชมนะครับก็ วกไปถึงนะครับในส่วนของการดูแลนะเกี่ยวกับการ รักษาพยาบาลสุขภาพผู้ต้องขังนะครับก็อยากให้ พยาบาลนะครับคุณประเพียร นะครับแจ้งรายละเอียดคร่าวๆนะในส่วนของการปฏิบัติต่อพี่น้องผู้ขังในด้านการดูแลสุขภาพพลานามัยเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าไปเนี่ยคร่าวๆนะฮะเชิญครับ
ค่ะก็ ทุกท่านนะคะก็บางท่านอาจจะไม่ทราบเลยว่าภายในเรือนจำของเรานั้น มีสถานพยาบาลซึ่งศักยภาพในเรื่องของการดูแลรักษาเทียบเท่ากับรพสตข้างนอกนะคะซึ่งก็อยู่ภายใต้การดูแลควบคุม การรักษาให้ได้มาตรฐานโดยโรงพยาบาลแม่ข่ายคือโรงพยาบาลนครพนมแล้วก็สสจนครพนมที่เป็นพี่เลี้ยงเข้าไปให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลในเรื่องของมาตรฐานการรักษานะคะก็หน้าที่หลักพยาบาลตอนนี้นะคะมีพยาบาลวิชาชีพทั้งหมด สี่ท่านด้วยกันของเรือนจำของเรานะคะที่ให้บริการในเรื่องของการตั้งแต่ป้องกันรักษาและฟื้นฟูนะคะ รวมถึง ผู้ป่วยนะคะที่เข้าไป รายใหม่เนี่ยมีโรคประจำตัวแล้วก็จะดูแลในเรื่องของการประสานเพื่อขอในเรื่องของการรับการรักษาต่อเนื่องนะคะ สำหรับในเรื่องของการดูแลรักษาภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของ โควิดนะคะสถานพยาบาลของเรานะคะก็ได้ดำเนินการตามมาตรการของจังหวัดโดยเคร่งครัดนะคะซึ่งมีอะไรบ้างก็คือช่วงนี้นะคะเรือนจำของเราก็ยังยึดมาตรการในเรื่องของคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้ายังไงก็คือยังงดเยี่ยมญาติอยู่นะคะแล้วก็ส่วนการเยี่ยมญาตินั้นท่านใดที่มีญาติภายในคงจะทราบดีว่าเราเปิดเยี่ยมญาติผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะแล้วก็ งดการให้บริการทางด้านสาธารณสุขจากบุคลากรภายนอกนะคะถ้าหากว่าฉุกเฉินสามารถออกไปได้ก็มีกรณียกเว้นนะคะส่วนในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์ป้องกันนะคะก็คือจะมีการจัดเตรียมอุปกรณ์เช่นหน้ากากอนามัยเรือนจำของเราก็จะมีหน้ากากอนามัยแจกให้ทุกท่านนะคะเน้นในเรื่องของการใช้แอลกอฮอล์เจลในเรื่องของการล้างมือล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะในเรื่องของความสะอาดบริเวณพื้นที่แล้วก็อาคารจุดสัมผัสร่วมกัน ทีนี้ หลายท่านคงจะงงว่าเอ๊ะจะเข้าไปได้ยังไงเรือนจำในเมื่ออยู่ภายในกำแพงโควิดเข้าไปยังไงนะคะ ก็จะมีอยู่สองทางด้วยกันก็คือหนึ่ง ผู้ต้องขังที่เข้าใหม่ รับย้ายกลับจากศาลแล้วก็ผู้ต้องขังที่ออกภายนอกเรือนจำที่ออกมารักษาออกมาโรงพยาบาลนะคะแล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ในส่วนของเจ้าหน้าที่เองนะคะ ในส่วนนี้เรือนจำกลางนครพนมของเราก็มีมาตรการในเรื่องของการ อ่าหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็คือ ต้องมีการตรวจคัดกรองโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ภายนอกที่ปฏิบัติงานที่ต้องอ่าอยู่พบปะ กับสังคมภายนอกอันนี้ก็ต้องตรวจอันนี้สุ่มตรวจมาแล้วประมาณยี่สิบห้าท่านนะคะก็เนกาทีฟหมด แล้วก็ผู้ต้องขังเข้าใหม่นะคะอันนี้ก็ต้องทำตาม มาตรการของจังหวัดก็ต้องมีการกักตัวอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดวันนะคะมีการกักตัวที่ แดนพยาบาลนะคะแล้วระหว่างนั้นเราทำอะไรให้บ้างก็จะมีการตรวจคัดกรองโดยเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลออกไปสวอปนะคะอย่างน้อยสองครั้ง วัน เดย์ ห้ากับ เดย์ สิบนะคะตอนนี้ก่อนที่จะ ได้ผลเนกาทีฟแล้วถึงจะนำตัวพี่น้องเหล่านี้กลับเข้าไปใช้ชีวิตตามแดนร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ ส่วนในเรื่องของทีนี้ถามต่ออีกว่าคนที่จะปล่อยตัวนะคะต้องทำยังไงกลัวนะคะตอนนี้พอมีข่าวว่ามีผู้ต้องขังติดเชื้อโควิดแล้ว สังคมกลัวว่า ปล่อยตัวออกไปแล้วจะนำเชื้อออกไปไหมนะคะอันนี้ในส่วนของเรือนจำของเรานะคะก็ได้ดำเนินการกักตัวอีกเหมือนกันก่อนปล่อยสิบสี่วัน เพื่อสังเกตอาการนะคะถ้าหากว่ามีอาการเข้าได้กับอาการอ่า พี ยู ไอ นะคะเขาเรียกมีอาการเข้าได้กับโควิดเนี่ยเราก็จะประสานโรงพยาบาลตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งก่อนปล่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของการจัดเตรียมนะคะอันนี้ก็ทั่วประเทศเรือนจำทั่วประเทศถึงแม้ว่ายังจะยังไม่มีเคสแต่เราก็จะต้องจัดเตรียมพื้นที่นะคะเขาสำหรับโรงพยาบาลสนาม เผื่อกรณีว่ามีเคสตอนนี้เรือนจำของเราก็ได้จัดเตรียมตรงนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะไว้รองรับกรณีเกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการมาตรการในส่วนของ การป้องกันโควิด สิบเก้า นะฝากพี่น้องประชาชนนะฮะหรือ ญาติ ผู้ขังที่มีญาติอยู่ภายในนะครับก็ฝากให้ท่านสบายใจได้นะครับเพราะว่าในส่วนของการดูแลผู้ขังภายในเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยเรามีพยาบาลอย่างที่บอกว่าพยาบาลวิชาชีพนะสี่ท่านแล้วก็อยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะกลางคืนแล้วก็มีเวรยามนะฮะถ้าเจ็บป่วยนะเป็นท่านทางพยาบาลดูแลไม่ไหวนะครับเราก็ประสานกับทางโรงพยาบาลโดยเฉพาะ หนึ่งหกหกเก้านี่วิ่งแป๊บเดียวนะไม่ถึงยี่สิบนาทีนะถึงเรือนจำแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับให้ญาตินะครับท่านท่านท่านไม่ไม่ต้องไปห่วงคนที่อยู่ภายในนะฮะดูแลที่สุดเพราะว่า โดยเฉพาะนะคะในส่วนของมาตรการของทางจังหวัดเนี่ยเชื่อมั่นนะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านไกรสรกองฉลาดนะซึ่งท่านมีความเป็น มีความเป็นห่วงเป็นใยนะพี่น้องผู้ขังเป็นอย่างมากนะครับซึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะซึ่งท่านก็กำชับนะให้ความให้การแนะนำนะฮะเกี่ยวกับมาตรการในการดูแลรักษาและที่สำคัญนะครับในส่วนของทางสสจนะครับท่านรวบรวมนะแมสนะทางประธานสภาอุตสาหกรรมนะท่านได้ร่วมบริจาคนะแมสนะเจลล้างมือนะครับแล้วก็อีกหลายหน่วยงานนะโดยเฉพาะนะในส่วนของ รองเลขาธิการพระราชวังนะครับท่านก็มอบแมสนะเจลล้างมือผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไกรสรกองฉลาดซึ่งเมื่อวานก็ไปไปรับมอบมานะ แมสอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเรือนจำเรามีเพียงพอนะครับที่ว่าเพียงพอเพราะไงนะเราจะมีการสำรวจนะแล้วก็มีการแจกนะทุกคนต้องมีแมสติดตัวอย่างน้อยสองชิ้นนะครับแมสนี่จะติดตลอดนะเวลานอนขึ้นเรือนนอนนะฮะก็จะติดเป็นการป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับแล้วก็ป้องกันเพื่อนที่อยู่ข้างๆด้วยและที่สำคัญนะครับแมสนี่เราสามารถที่จะผลิตเองได้นะเป็นแมสผ้านะเย็บโดยฝีมือพี่น้องผู้ขังหญิงนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามาตรการในส่วนของโควิดนะเรือนจำกลางนครพนมเนี่ยณวันนี้นะครับผมในฐานะ ผู้บริหารนะครับผู้นำเรือนจำกลางนครพนมเนี่ยนะครับก็ขอยืนยันกับญาตินะครับก็ท่านก็ให้ให้ให้คลายความวิตกกังวลนะครับทางเรือนจำทางเจ้าที่นะจะดูแลดีที่สุดนะโดยเฉพาะยังเชื่อมั่นนะครับว่าในมาตรการในส่วนของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครพนมเรานี่สามารถที่จะเอาอยู่นะครับก็ที่ผ่านมานะฮะเราก็มีหลายกิจกรรมนะโดยเฉพาะในส่วนของวันศุกร์นี้วันศุกร์นี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างเกี่ยวกับการดูแลนะ
ค่ะ ค่ะ ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะมีการตรวจคัดกรองนะคะ โดยการสวอป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มของ เจ้าหน้าที่ แล้วก็พี่น้องผู้ต้องขังของเรานะคะ ซึ่งจะได้รับความร่วมมือจากทางโรงพยาบาลนครพนม แล้วก็ทางสสจนครพนมเข้าให้บริการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้ครบ ทีนี้อาจจะขออนุญาตเสริมในเรื่องของวัคซีนนะคะ ท่านอาจจะงงว่า เอ๊ะ แล้วประชาชนข้างนอกได้รับวัคซีน แล้วประชาชนข้างในก็ถือว่าเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปจะได้รับหรือเปล่านะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ทางเรือนจำเองก็ได้ประสานไปทางโรงพยาบาลแม่ข่าย เพื่อขอรับการสนับสนุนในเรื่องของวัคซีนนะคะ สามพันแปดร้อย กว่าโดสเนี่ย ตามประชากรของเรามีอยู่ ก็ได้มีการตอบรับแล้วว่า ขอรับสนับสนุนไปแล้วก็จะได้พร้อมๆกันกับพี่น้องประชาชนข้างนอก ในส่วนเจ้าหน้าที่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ
ครับในส่วนโครงการอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโครงการที่สำคัญยิ่งนะฮะโดยเฉพาะ ที่ในหลวงท่านดูแลอยู่นะฮะเป็นโครงการราชทัณฑ์ปันสุขนะฮะซึ่งนครพนมเราก็ถือว่าโชคดีนะครับเป็นเรือนจำหนึ่งในยี่สิบสี่แห่งแรกนะฮะที่มีโครงการพระราชทานนะซึ่งพระองค์ท่านนะจะได้พระราชทานเครื่องมือแพทย์มีหลายส่วนนะมีอะไรบ้างนะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ ของเราก็จะมีในเรื่องของ อ่า ยูนิตทำฟันค่ะ อ่า เครื่องจอตรวจ อ่า ประสาทตาตรงนี้ข้างนอกก็อาจบาง บางรพสตนี้ไม่ได้นะคะ ก็ใช้เฉพาะของ อ่า แพทย์เฉพาะทางตานะคะ อ่า มีเรื่องของการ อ่า ตรวจ อี เค จี นะคะ ตรวจคลื่นหัวใจค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบ รายการด้วยกันค่ะ สามารถใช้นำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยในกลุ่มพี่น้องผู้ต้องขังของเราค่ะ
ครับโดยเฉพาะในส่วนนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะทางโรงพยาบาลแม่ข่ายนะโรงพยาบาลนครพนมนะฮะทางสสจนครพนมซึ่งท่านให้ความอนุเคราะห์ทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะท่านก็มันตรวจสอบสอบถามซึ่งก็นำหน่วยแพทย์นะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลนะโดยเฉพาะการเก็บตัวอย่างตรวจเชื้อโควิดนะซึ่งแต่ก่อนก็ทางโรงพยาบาลจะเข้ามาช่วงนี้ท่านก็อนุเคราะห์นะฝึกนะพยาบาลนะครับทั้งสี่ท่านสามารถเก็บตัวอย่างได้เองต่อไปก็จะไปถึงอสรจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งเรามีอยู่ทุกวันนี้สองร้อยสี่สิบ
ค่ะ สองร้อยสี่สิบห้าค่ะ
สองร้อยสี่สิบห้าคน พี่น้องอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะอสรจเนี่ยหมายถึงอะไรนะฮะคุณคุณ
ค่ะ
พยาบาลช่วยอธิบายหน่อย
ถ้าเปรียบเทียบกับ อ่า ภายนอกก็คือจะเป็นอสม ประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีการฝึกอบรม อ่า ตามหลักสูตรของอสม ทุกอย่างทุกประการ โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเข้าไปเทรน แล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของการช่วยฟื้นคืนชีพ หรือว่าให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรประมาณนั้นนะคะ
ครับในส่วนนี้อสรจเนี่ยจะอยู่ดูแลพี่น้องผู้ขังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะเวลาขึ้นแล้วนอนเขาก็เข้าไปอยู่ด้วยนะฮะรับผิดชอบประมาณโดยเข้าอสรจหนึ่งคนก็ต่อพี่น้องผู้ขังสิบแปดคน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โดยเฉลี่ยตอนนี้
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งเชื่อว่านะฮะเบื้องต้นนะยกตัวอย่างกรณีเก็บป่วยตอนกลางคืนเนี่ยอยู่ในห้องขังเลยเอ๊ะทำยังไงนะฮะเบื้องต้นเนี่ยอสรจที่จะสามารถดูแลได้นะฮะถ้า
ค่ะ
ไม่ไหวก็ต้องเรียกเจ้าที่นะเจ้าที่ก็มีพยาบาลเรือนจำดูแลอีกครั้งหนึ่งพยาบาลเรือนจำนะฮะดูแลเกินขีดความสามารถก็เรียกหนึ่งหกหกเก้าทันท่วงทีนะทันท่วงทีนะครับในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะในมาตรการในการที่ที่จะดูแลสุขภาพพี่น้องผู้ต้องขังนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมทางพยาบาลที่อยากฝาก
ค่ะก็ท่านอาจจะสงสัยอีกแล้ว เอ๊ะ ช่วงนี้ทางโรงพยาบาลงดรับคนป่วย คือไม่ให้นำคนป่วยออกไปประมาณนี้นะคะ ก็ในการแก้ไขของเรือนจำของเราปัญหาตรงนี้ก็คือการตรวจผ่านทาง อ่า คอนเฟอเรนซ์ค่ะ แล้วก็จะนัดแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลที่รับผิดชอบ อ่า ตรวจในกลุ่ม ผู้ป่วยที่ต้องหนึ่งคือต้องมีกลุ่มที่รับยาประจำที่ต้องออกมาพบแพทย์อยู่แล้วช่วงนี้ก็คือไม่ได้ออกมาเราก็จะตรวจผ่าน conference ให้แล้วก็ทางพยาบาลมาติดต่อรับยาให้ที่โรงพยาบาล กลุ่มที่สองอันนี้คือโรคทั่วไปทางกายนะคะกลุ่มที่สองที่เพิ่งตรวจไปเมื่อวานนี้คือกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชอันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทางโรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์ที่ท่านให้ความกรุณาตรวจผ่าน conference เหมือนกันในกลุ่มที่ มีปัญหาอาการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ พยาบาลก็ติดต่อรับยาตามที่คุณหมอสั่งตามนั้นด้วยค่ะอันนี้ก็ญาติญาติทุกท่านก็หายห่วงได้ว่าถึงแม้ว่าโควิดออกมาหาหมอไม่ได้แต่เราก็สามารถให้บริการได้เหมือนปกติค่ะ
ครับก็ขอเพิ่มเติมในส่วนของทางโรงพยาบาลแม่ข่ายนะฮะคือช่วงนี้ก็ ยังไงท่านท่านท่านก็ยังรับอยู่ถ้าเป็น
ฉุกเฉินค่ะ
ป่วยหนักหรืออะไรนะแต่ว่ามาตรการในส่วนของเรือนจำเราก็คืออย่างอย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าออกไปเสี่ยงนะโดยเฉพาะในส่วนของทางโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับถ้าถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับพยาบาลของเราก็จะดูแลอยู่ภายในนะครับเพราะว่าการออกโรงพยาบาลแต่ละครั้งนะกลับเข้ามาก็ต้องมีการกักตัวอีกนะยี่สิบสี่วันนะออกศาลนะโดยเฉพาะศาลปัจจุบันนะครับเมื่อวานท่านก็มีหนังสือนะตอบยืนยันมาแล้วนะครับว่าไม่จำเป็นจริงๆนะพี่น้องผู้ขังที่เข้าใหม่นะที่จำเป็นต้องออกศาลในช่วงนี้นะครับก็ช่วงนี้ยังไม่เบิกนะแต่ถ้ามีจำเป็นแล้วก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
ทาง conference
ค่ะ
อาจจะเป็นการฝากขังอาจจะเป็นฟังคำพิพากษาก็ปกติเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกว่างดการเข้าออกให้น้อยที่สุดโดยเฉพาะ พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาหลายคนเห็นเอ๊ะเรือนจำทำไมเห็นทางประตูทางเข้าป้อมยามเนี่ยมีรถไป อยู่กันเยอะแยะอันนี้ก็เป็นเป็นมาตรการนะครับเพราะว่าไม่อยากให้คนข้างนอกเนี่ยเข้าไปสัมผัสมากนะ ได้มากที่สุดนะเท่าเท่าเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถ้ายังไงท่านไปติดต่อแล้วไม่ค่อยสะดวกนะทางเรือนจำเราก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเป็นมาตรการแล้วก็ทบทวนนิดหนึ่งนะครับ เป็นห่วงนะฮะเป็นห่วง พี่น้องผู้ขังเป็นญาตินะที่เข้าไปบางคนเข้าไปใหม่ไม่มีได้รับการติดต่ออะไรเลยทางเรือนจำมีช่องทางไหนบ้างนะครับทุกวันนี้นะครับถ้าเป็นการเข้าใหม่นะทางที่สะดวกสุดถ้าก็น่าจะเป็นการเขียนจดหมายนะครับบอกเล่าความห่วงใยนะครับ ก็จะ ที่อยู่นะฮะเรือนจำนะเรือนจำกลางนครพนมเลขที่สามร้อยตำบลขามเท่าอำเภอเมืองนครพนมเท่านี้ก็ถึงนะเขียนชื่อสกุลนะผู้ขังเท่านั้นเองนะส่งรับรองถึงก็ได้รับทุกรายนะครับแล้วก็ญาติที่เข้าไปใหม่นะครับ เรามีมาตรการกักตัวยี่สิบเอ็ดวันนะครับถ้า เข้าเรือนจำท่านนับนับได้เลยนะครับยี่สิบเอ็ดวันหลังจากนั้นก็ประสาน นะครับขอเยี่ยมได้นะครับซึ่งการเยี่ยมทุกวันนี้เหลือ หนึ่งช่องทางก็คือการเยี่ยมทาง ไลน์ แอปพลิเคชันนะครับอันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับญาติอยู่ที่บ้านไม่ต้องมาที่เรือนจำนะครับในส่วนของผู้ขังก็ <coughs> จะมานำมานะครับพูดคุยก็เหมือนกับเราเยี่ยมปกติแต่ลดขั้นตอนว่าญาติไม่ต้องมานะครับอันนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกหลายคนบอกว่าเอ๊ะเข้าไปเพิ่งเข้าไปใหม่เยี่ยมได้ไหมอะไรยังไงช่วงนี้นะครับช่วงมาตรการโควิดเรือนจำเราก็ผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายให้ทุกคนที่เข้าไปภายในเรือนจำหลังจากกักตัวนะครับสามารถที่จะเยี่ยมไลน์ได้นะฮะเราให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง นะครับยกเว้นนะฮะยกต้องมีข้อยกเว้นกรณีที่ ผู้ต้องขังกระทำผิดวินัยนะกระทำผิดวินัยยังไงครับคือไม่ทำตามกฎระเบียบของทางเรือนจำเนี่ยพูดง่ายๆนะให้เห็นตัวอย่างนะอย่างนี้เราเราก็ไม่ให้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะฮะญาติทุกท่านนะครับว่าที่เป็นห่วงเป็นใยหนึ่งนะฮะท่านเขียนจดหมายไปก่อนเลยเข้าใหม่นะครับบอก ข่าวข่าวให้พี่น้องผู้ขังที่อยู่ภายในรับทราบก่อนนะครับหลังจากกักตัวยี่สิบเอ็ดวันนะหรือหนึ่งเดือนประมาณนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าโปรแกรมเยี่ยมได้เลยนะครับทุกคนนะครับช่วงนี้เราเราอนุโลมให้นะครับ ช่วงนี้ก็ตามมาตรการนะครับว่าในส่วนของร้านกาแฟนะแล้วก็ร้านอาหารสายทองนะอาหารตามสั่งนะที่ทุกท่านอาจจะเคยแวะชิมนะฮะฝีมือรสชาติก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าอร่อยทุกอย่างเหมือนกันนะ ช่วงนี้เรางดอยู่นะครับก็รอสักพักหนึ่งนะฮะเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นก็รอฟังคำสั่งนะฮะจากทางจังหวัดนะครับว่าเปิดปกติเมื่อไหร่ นะฮะเรือนจำพร้อมแต่ว่าเราไม่ได้หยุดนะฮะภายในเราก็ยังเดินปกติ อย่างฝึกวิชาชีพเบเกอรี่นะฮะตัวนี้นะครับเป็นเป็น สินค้าที่ได้รับอย.นะฮะเครื่องเครื่องหมายอย.นะครับน่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรือนจำแห่งแรกหรือเปล่านะฮะที่ได้รับเครื่องหมายอย.เกี่ยวกับเบเกอรี่ของเราทำสดนะทำทุกวันนะทำทุกวันแล้วก็จำหน่ายหมดทุกวันโดยเฉพาะ พี่น้องผู้ต้องขังที่อยู่ภายในนะครับเราก็มีการ บริการจำหน่ายให้นะทุกทุกวันเหมือนกันนะมีหลายท่านก็ยัง ที่ใกล้ชิดนะฮะท่านก็ทราบท่านก็สั่งอย่างทาง ยุติธรรมจังหวัดนะ มีงานมีอะไรท่านก็สั่งนะมันรู้สึกว่าวันเสาร์ท่านก็สั่งเค้กสั่งอะไรไปอีกนะท่านยุติธรรมจังหวัดนะครับหรือท่านอื่นนะครับที่ที่ยังสนใจก็ยังประสานได้เหมือนกันนะฮะติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์แจ้งไปในส่วนของ เบเกอรี่นะที่เราทำเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นการฝึกวิชาชีพส่วนหนึ่งของพี่น้องผู้ขังนะฝึกแล้วไปไหน นะครับ คือ ข้างในเราจะมีกองงานนะฮะเรียกเรียกว่ากองงานเบเกอรี่นะฮะจะมีพี่น้องผู้ขังที่อยู่ประจำประมาณสิบกว่าคนนะครับส่วนเนี้ยแล้วก็จะมีการผลิตทุกวันจำหน่ายทุกวันสิ้นเดือนนะครับเราก็จะมีการ คิดนะฮะกำไรขาดทุน ซึ่งจริงๆมัน ไม่ไม่มีขาดทุนฮะอยู่อยู่ข้างในก็มีมีอยู่แล้วมีมากมีน้อยเท่านั้นเองแต่ว่าสิ้น เดือนมาแล้วก็มีปันผลนะให้พี่น้องผู้ขังที่อยู่กองงานนะเท่าที่ดูนะครับก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ สองพัน ขึ้นนะฮะคนละ สองพัน ต่อเดือนนะฮะอันนี้คร่าวๆนอกนั้นเราก็จะมีกองงานอาหารตามสั่งก็เหมือนกันนะฮะอยู่ก็ก็คล้ายๆกับเราไปสั่งกินที่ร้านอาหารข้างนอกนะฮะข้างในก็ก็มีเหมือนกันนะฮะใครที่ไม่ชอบอาหารที่ทางหลวงจัดให้กินทุกวันอาจจะไม่ค่อยชอบก็สั่งได้นะครับเราก็มีมีเมนูตามสั่งแต่ว่าจำจำกัดนะโดยเฉพาะช่วงโควิดนะครับก็ฝ่ายสวัสดิการนะครับก็เป็นการผ่อนคลายก็ พยายามหาเมนูพิเศษไปให้นะมีมีมีอะไรบ้างเมนูพิเศษ ที่ชื่นชอบกันก็รู้สึกจะเป็นปลาเผานะปลาเผานะรสชาติก็สดใหม่นะอันนี้ก็ต้องต้องสั่งจองกันแต่ว่าทุกคนนะครับได้ได้ได้ชิมได้ได้รับประทานนะเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ในส่วนนี้เป็นการฝึกวิชาชีพในในส่วนของเกี่ยวกับการจัดทำอาหารและส่วนอื่นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของด้านเกษตรกรรม นะครับแล้วก็จะมีการเลี้ยงเขาบอกเลี้ยงเลี้ยงโคเนื้อนะเลี้ยงเลี้ยงโคเนื้อซึ่งเดี๋ยวนี้เรากำลังปรับเปลี่ยนนะมีสายพันธุ์เลือดผสมนะมีอยู่ สิบกว่าแม่พันธุ์นะฮะซึ่งกำลังให้ลูกนะเริ่มเริ่มเยอะแล้วนะส่วนหนึ่งนอกนั้นมีอะไรบ้างครับเราเลี้ยงสุกร นะครับแล้วก็มีอะไรอีกบ้างนะอบรมวิชาชีพปลูกพืชโดยเฉพาะในส่วนของ รัฐมนตรีนะที่ท่านส่งเสริมนะท่านสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าเอ๊ะอีสานลองไปปลูกทุเรียนดีไหม <laughs> เดี๋ยวนี้กำลังทดลองปลูกไม่แน่นะครับว่าอาจจะ สี่ห้า ปีข้างหน้านะฮะก็อาจจะมีทุเรียน ที่ปลูกโดยฝีมือผู้ขังออกมาจำหน่ายก็ได้นะครับอันนี้เป็นเป็นการคาดการณ์ไว้นอกจากนั้นนะครับที่ กำลังดำเนินการอยู่ก็มีกิจกรรมนาแปลงใหญ่นะซึ่งปีที่แล้วนะครับเราก็หลายภาคส่วนได้ไปร่วมนะครับโดยเฉพาะวันที่เก็บเกี่ยวนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะท่านให้เกียรตินะไปเก็บเกี่ยวด้วยท่านออกสเก็ตข่าวด้วยผมยังจำได้เลย <laughs> นะครับไอ้ตัวนั้นก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะที่จะส่งเสริมไปช่วยพี่น้องผู้ขังที่ได้รับการปล่อยตัวบางหลายคนนะครับออกจากเรือนจำไปแล้วก็ไปทำอาชีพเกษตร ขาดเหลือเนี่ยนะในส่วนของเรือนจำก็จะประสาน เราไม่มีกำลังพอนะครับเราก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในส่วนของพัฒนาชุมชนท้องถิ่น โครงการจิตอาสาเก้าศูนย์สี่นะทำนองนี้นะครับออกไปไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ไปดูแลนะครับให้ความอนุเคราะห์นะครับแล้วก็ อีก ส่วนหนึ่ง นะครับเราก็ยังมี car care นะ car care แต่แต่ช่วงนี้ปิดอยู่นะราคาก็ ย่อมเยานะครับก็แปดสิบบาทร้อยบาทเท่านั้นเองนะแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับก็ ต้องต้องรอนะฮะต้องรอให้ทางจังหวัดประกาศก่อนว่าเออเราสามารถดำเนินการได้ตามปกติเมื่อไหร่นะฮะเรือนจำก็พร้อมนะครับ ครับก็ทราบดีนะครับว่าญาติเนี่ยมีความห่วงใยนะฮะพี่น้องผู้ขังที่อยู่ภายในนะดูจากกลุ่มไลน์นะเพราะเพราะทางเรือนจำแล้วจะจัดกลุ่มเป็นกลุ่มไลน์ญาตินะให้สื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่ไปถึงผู้ขังนะครับผมก็อยู่ในกลุ่มไลน์นั้นนะครับก็เข้าใจความรู้สึกของญาติทุกคนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเราดูแลนะพี่น้องผู้ขังทุกคนที่อยู่ภายในเรือนจำไม่ว่าจนว่ารวยนะฮะไม่ไม่มี แยกชั้นไม่มีคนจนจะอยู่ห้องขังติดแอร์ไม่มีนะ <laughs> มีแต่ห้องรวมใหญ่ๆก็อยู่อยู่อยู่ร่วมกันหมดนะอย่าอย่าอย่าไปเชื่อข่าวนะครับทุกคนเราปฏิบัติยากดีมีจนปฏิบัติเหมือนกันหมดนะใช้เงิน วันหนึ่งไม่เกินห้าร้อยบาทในทุกวันนี้นะครับใช้ได้เหมือนกันจนคนก็ไม่เกินห้าร้อยนะรวยก็ไม่เกินห้าร้อยนะแต่ที่สำคัญนะครับคนเราอยู่กันเยอะนะฮะต้องมีกฎระเบียบวินัยนะครับเพราะฉะนั้นญาติจะเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่จะต้องช่วยนะฮะช่วยกันนะอบรมนะครับเวลาไปเยี่ยมหรือว่าเขียนจดหมายที่สำคัญคือต้องให้กำลังใจนะฮะเขาอยู่ข้างในเขาต้องการกำลังใจนะครับอันนี้สำคัญนะญาติบางคน ไลน์เข้ามาอยู่ไกลไม่ค่อยไปเยี่ยมหลายปีแล้วอย่างเงี้ยก็ก็อยากฝากนิดหนึ่งนะท่านสละเวลานิดหนึ่งอย่างน้อยจดหมายนะเดือนละฉบับก็ยังดีนะจะเป็นขวัญกำลังใจให้พี่น้องผู้ขังว่าจดหมายหนึ่งฉบับเนี่ยเขาจะอ่านทุกวันนะฮะวันละหลายๆเที่ยวนะฮะอันนี้คือผู้ขังเพราะว่าเขาอยู่ภายในเขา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 ขาดส่วนนี้นะแล้วก็ฝากย้ำนะครับว่า
ค่ะ อืม
จะมีการแอบอ้างของมิจฉาชีพนะฮะล่าสุดรู้สึกจะเป็นหลอกให้โอนเงินทาง ออนไลน์นะฮะซึ่งไม่จริงนะฮะย้ำญาติเลยนะครับการฝากเงินที่ธนาคารเนี่ยท่านต้องมาทำบัตรเท่านั้นมาทำบัตรที่เรือนจำไม่สามารถที่จะไปใครไม่รู้ให้บัญชีลงไปแล้วโอนฝากต่อไม่ใช่นะท่านจะตกเป็นเหยื่อนะครับอันนี้ทราบว่ามีมีแล้วนะครับมีแล้วเพราะนั้นก็ย้ำการบริการในส่วนของเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศไม่เฉพาะที่เรือนจำกลางนครพนมนะครับเป็นการให้บริการฟรีนะญาติจำไว้เลยนะครับเป็นการให้บริการฟรีถ้ามีการแอบอ้างแสดงว่าท่านตกเป็นเหยื่อแล้วไม่ต้องนะโทรมาถามเรือนจำนะครับไหนบอกผู้บัญชาการบอกว่าบริการทุกอย่างฟรีฟรีจริงนะท่านเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะท่านสงสัยหรืออะไรนะครับเราก็ยินดีแต่ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะสถานการณ์โควิดนะอยากให้ญาติใจเย็นนิดหนึ่งถามมาเยอะเมื่อไหร่จะเปิดนะแต่ที่แน่ๆก็ต้องรอนะฮะคำสั่งนะโดยเฉพาะในส่วนของคำสั่งของจังหวัดนะที่ท่านจะอนุญาตเปิดให้เมื่อไหร่เรือนจำพร้อมตลอดเวลาครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ ฝากญาติๆนะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราดูแลพี่น้องของท่านเหมือนกับญาติญาติของเรา เป็นพี่น้องของเรา เป็นสมาชิกในหมู่บ้าน บ้านเลขที่สามร้อยทุกท่านที่เข้าไปก็ถือว่าเป็นสมาชิกเป็นพี่น้องกัน ดูแลเท่าเทียมกันเหมือนที่ท่านผู้บัญชาการได้แจ้งไปแล้ว แล้วก็การให้บริการทางด้านสุขภาพทุกอย่างก็เป็นการบริการฟรีไม่มีการเก็บใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ขอให้ท่านวางใจแล้วก็ ไม่ให้ห่วงนะคะ เราดูแลเป็นอย่างดีทุกท่านค่ะ